ค่ะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่พิมมองว่ามันเป็นเอกลักษณ์ของโครงการนี้เลยนะคะ คือ elevated lobby ทำออกมาแล้วมันแตกต่างมากจากคอนโดอื่นๆเลยอะก็พิมก็มั่นใจว่ามันต้องมีฟังก์ชันที่ซ่อนอยู่ในนั้นแน่นอน
จำนวน Facility เนี่ยถูก วางลงมาในพื้นที่ประมาณ 10 ชั้นนะครับ มันสามารถทำทุกอย่างไปเสร็จได้ในโครงการนี้ครับ
สวัสดีค่ะ มาพบกับพิมอีกครั้งนะคะ กับรายการ Design Matter นะคะ รายการที่จะพาคุณไปเยี่ยมชมโครงการระดับ Luxury เนี่ยนะคะ ซึ่งตอนนี้พิมอยู่ที่โครงการ RHYTHM Ekkamai Estate นะคะ เป็นโครงการที่มีพื้นที่กว่า 2 ไร่เลยนะคะ แล้วก็มีพื้นที่ศูนย์กลางที่น่าสนใจมาก ๆ อยู่ใกล้กับ BTS เอกมัยและทองหล่อเพียงแค่ 1 กิโลเมตรเท่านั้นแล้วนะคะ แล้วก็เป็นอีกโครงการหนึ่งที่เขาให้คอนเซปต์ว่า Feel Like Home นะคะ ซึ่งตอนนี้พิมอยากรู้แล้วว่าทางดีไซเนอร์ของ AP เนี่ยเขาจะตีโจทย์คำว่า Feel Like Home ให้แตกยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปคุยกับเขาเลยดีกว่าค่ะ และตอนนี้นะคะพิมอยู่กับดีไซเนอร์ของโครงการสวยๆ โครงการนี้แล้วค่ะ สวัสดีคุณชอนค่ะ
สวัสดีนะครับคุณพิมพ์ครับ
ค่ะรบกวนแนะนำตัวด้วยค่ะ
สวัสดีนะครับ ผมพัชระชยาสิรินะครับ ผู้อำนวยการอาวุโส AP Design Lab นะครับ
คอนเซปต์ของโครงการนี้เนี่ยจะเรียกว่า feel like home ใช่ไหมคะคำว่า feel like home เนี่ยพิมพ์ได้ยินบ่อยมาก ๆ เลย ซึ่งพิมพ์รู้สึกว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ challenge มากสำหรับดีไซเนอร์มาก ๆ พอสมควรเลย คือสามารถตีโจทย์ออกมาให้แตกได้ยังไงคะสำหรับคำว่า feel like home
คำนี้คิดว่าสำหรับ AP เนี่ยมีความท้าทายค่อนข้างมากเลยนะครับ อย่างแรกเลยคือเรามีการใช้กรรมวิธีคือการ ทำ Empathy หรือเราเรียกว่าเป็น AP Design Lab นะครับ พอการทำ
อืม
Empathy เนี่ยเราเลยต้องเข้าไปมีโอกาสคุยกับลูกค้าว่าพยายามจะดูความหมายของ Feel Like Home ของแต่ละคนเนี่ยว่าความหมายในแต่ละคนคืออย่างไรบ้างนะครับ
อ๋อคือแบบนี้ก็คือเราจะเข้าถึงคือกลุ่มลูกค้าโดยตรงเลย เราจะรู้เลยว่าความต้องการของเขานี่คือยังไงจริง
ครับ
ๆ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับคือมันจะทำให้นิยามคำว่า
ค่ะ
private หรือ privacy ของแต่ละคนนะครับ ที่ใช้ชีวิตในพื้นที่อยู่อาศัยเนี่ย มันมีลักษณะยังไง มีความหมายยังไง อันนี้คือสิ่งที่ AP พยายามจะเน้น หรือว่าพยายามจะ unpack หรือพยายามจะทำความเข้าใจกับความหมายเหล่านี้ครับ
ค่ะแล้วก็พิมพ์อยากจะทราบเรื่องของ Layout ด้วยอะค่ะอันเนี้ยทางคุณชอนพอจะให้ความรู้พิมพ์ได้ไหมคะในส่วนของการแบบ Layout ของแต่ละส่วนในการจัดสวนไม่ว่าจะเป็น Facility ด้วยในส่วนของที่พักอาศัยด้วยอย่างเงี้ยคือแบ่งส่วนของ
ครับ
Layout ยังไงบ้างคะ
จริงๆต้องบอกว่าโครงการนี้ครับเริ่มต้นเลยถ้าพูดถึงเรื่องตัวเลขอาจจะทำให้ทุกคนเห็นภาพชัดๆครับว่าถ้าเราพื้นที่ไซส์ของเอกมัยนะครับที่อยู่ประมาณสัก ประมาณ2ไร่บวกลบเนี่ยนะครับเทียบกับตัวพื้นที่ส่วนกลาง กับตัวพื้นที่สีเขียวในโครงการเนี่ยครับพื้นที่ที่เรา provide ทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ประมาณ 95% ของพื้นที่ในไซต์ทั้งหมดนะครับจะเห็นได้ว่าสัดส่วนตัวนี้เนี่ยปริมาณมันเลยใหญ่มากอย่างที่คุณพิมพ์บอกจำนวน
อื ม ค่ะ
Facility เนี่ยถูก วางลงมาในพื้นที่ประมาณ 10 ชั้นนะครับซึ่งมันเป็นความ
ค่ะ
challenge ของการออกแบบมากทีมทางการตลาดนะครับที่ให้โจทย์ของเรามาซึ่งท้าทายมากว่าจะทำไงให้เราสามารถ catch up insight ของคนที่อยู่อาศัยหรือชอบในโซนเอกมัยจริงๆให้เขาอยู่เป็นบ้านได้มีมุมต่างๆเปลี่ยนไปบางวันที่เขาอยากจะรู้สึกว่าเขาอยู่เงียบๆคนเดียวบางวันที่เขาอยากจะชวนเพื่อนที่เขารักหรืออยู่กับแฟนอยู่คนที่เขาสนิทเนี่ยมา mingle ด้วยกันนะครับมันสามารถทำทุกอย่างเบ็ดเสร็จได้ในโครงการนี้ครับอันนี้คือคอนเซ็ปต์ภาพรวมนะครับ
ค่ะ ค่ะก็จริงๆนะพิมจะสังเกตว่าที่เนี่ยมีต้นไม้ใหญ่มาถึง3ต้นเลยคือต้นจามจุรีใช่ไหมคะก็คือเป็นต้นไม้ที่มีมาอยู่แล้วก่อนที่โครงการเนี้ยจะมีการปลูกสร้างอันเนี้ยเนี่ยทางคุณชอนเนี่ยสามารถที่จะตีโจทย์แบบนี้ออกมาได้ยังไงคะ
จริงๆต้องบอกว่าท้าทายมากครับที่คุณบิมพูดมาคือจากสิ่งที่คุณบิมเห็นพวกต้นไม้ใหญ่3ต้นคือต้นจามจุรีนะครับ
ค่ะ
หรือว่ามีอีกหลายต้นเนี่ยครับ
ค่ะ
เราจะทำยังไงให้เราสามารถ maintain พื้นที่สีเขียวหรือพื้นที่ที่เรา ที่มีความหมายของคนในชุมชนนั้นๆนะครับเก็บไว้ได้คราวนี้เราก็เลยมีโอกาสโชคดีมากครับว่าปกติเนี่ยในเรื่องที่สีเขียวเนี่ยจะมีหน่วยงานอย่างเช่นสมาคม เกี่ยวกับทางด้านอนุรักษ์ต้นไม้ไทยนะครับอย่างชื่อ Big Tree เนี่ยเขาให้ความสำคัญใส่ใจ
ค่ะ
เราก็เลยมีโอกาสได้เจอเขาครับเพราะเขาจะคอยสังเกตต้นไม้หรือคอยดูแลต้นไม้ที่อยู่ตามชุมชนต่างๆนะครับเราชวน Big Tree เนี่ยมาให้คำปรึกษานะครับคือเราต้องล้อมต้นไม้ทุกต้นโดยการที่เหมือนกับมีการหั่นกิ่งใบบางส่วนเพื่อจะ maintain ให้เขาสามารถอยู่ได้นะครับแล้วมาอยู่ในตำแหน่งที่ควรจะเป็น
อืม
หลักการในการล้อมต้นไม้ตรงนี้เราพยายามจะล้อมให้ตำแหน่งของเขาเนี่ยอยู่ใกล้เคียงกับตำแหน่งเดิมมากที่สุดหรือกระจายออกไปทำให้มันเกิดร่มเงากับทั้งภายในกับภายนอกจะเห็นได้ว่ากิ่งของจามจุรีเนี่ยมันยื่นออกไปนะครับมันแผ่ไปเหมือนกับ บรรยากาศเดิมที่มันเป็นอยู่ครับ
ค่ะ ค่ะซึ่งพิมมองว่าพื้นที่สีเขียวมันเป็นอะไรที่จำเป็นมากเนาะสำหรับแบบคนที่อยากได้ความรู้สึกที่อยู่บ้านอะเพราะว่าเวลาเราเข้าบ้านอะเราก็จะมีความรู้สึกถึงความแบบต้องมีระเบียงที่มันเห็นวิวออกไปข้างนอกหรือไม่ก็เป็นต้นไม้หรือสวนที่เราจะแบบมองเห็นแบบคุณพ่อคุณแม่เดินอยู่หรือบางทีแบบมันให้ความรู้สึกสบายๆของการอยู่บ้านซึ่งพิมมองว่าการที่แบบว่าเก็บต้นไม้เอาไว้เก็บต้นไม้ใหญ่รวมถึงให้ความสำคัญเรื่องพื้นที่สีเขียวเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆเลย
ครับ
นอกจากพื้นที่สีเขียวแล้วเนี่ยแล้วเรื่องการเลือกใช้วัสดุต่างๆในการทำคอนโดเนี้ยสามารถที่จะเสริมคำว่า feel like home ได้ยังไงบ้างคะ
จริงๆแล้วโครงการเนี่ยครับพอจากที่เราบอกว่าภาพจำส่วนหนึ่งเนี่ยมันก็มาจากตัวบริบทพวกต้นไม้
ค่ะ
ระเบียงแล้วก็สถาปัตยกรรมใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นการเลือกใช้วัสดุอย่างเช่น
ค่ะ
material โดยรอบนะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นไม้ หรือว่าไม่ว่าจะเป็นตัวระแนงนะครับสีที่เราเลือกใช้เนี่ยมันจะเป็นสีที่ออก earth tone นะครับแสดงถึงความเป็นธรรมชาติและ
ค่ะ
mood and tone ก็จะเป็นสีน้ำตาลนะครับขลิบด้วยบางจุดที่มีไฮไลท์บ้างอย่างเช่น rose gold ผนวกกับตัวหินนะครับแล้วเราจะมีหิน
อืม ค่ะ
feature ซึ่งเป็นตัวแทนของความเป็นธรรมชาติในแต่ละโซนออกมานะครับหรือว่าการใช้ material ที่มันดูธรรมชาตินะครับเป็นเรื่องของสัจจวัสดุเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นภาพรวมของการดีไซน์ตัวนี้นะครับ
ค่ะ
เข้ามาโครงการนี้ครับคุณพิมจะเห็นว่าตัวหน้าตาข้างหน้าบริเวณผมเรียกว่าเป็น
ค่ะ
elevated lobby นะครับที่สูงทั้งหมดประมาณเกือบ7ชั้นนะครับ
อืมค่ะ
ปกติเข้าไปในคอนโดเนี่ยเราจะเห็นตัวพื้นที่ในส่วนล็อบบี้เนี่ยแค่ชั้นล่างใช่ไหมครับแล้วก็เป็นล็อบบี้โถงสูงใหญ่ๆ
ค่ะ ใช
แต่คราวนี้ครับคำว่า
่
luxury ของ AP เนี่ยมัน เปลี่ยน meaning ไปนะครับเราคิดว่าจริงๆแล้วความ luxury เนี่ยมันคือสิ่งที่เขาสามารถ settle down แล้วก็มี privacy นะครับแล้วก็มีความเป็น ตัวของตัวเองนะครับแล้วก็ belong ในเรื่องของภาพจำวัสดุต่างๆที่ดู calm แต่ขณะเดียวกันเขาก็มีมุม corner ของตัวเองนะครับที่สามารถรู้สึกว่านี่เป็นบ้านของเราครับ
แล้วอีกอย่างเดียวที่พิมสังเกตเลยตั้งแต่ตรงล็อบบี้เลยก็คืองาน art ปะคะคือจะมีการแบบว่าผสมผสานงานศิลปะเข้าไปตลอดของโครงการนี้เลยอันเนี้ยคือเลือกใช้ยังไงบ้างคะ
ใช่ครับ จริงๆหลักการนะครับคือว่าเราเข้ามาแล้วอยากให้ feel คนพอเข้ามาผ่านสวนข้างหน้าใช่ไหมครับช่วงแรกเราอยากให้ dim มาก่อนเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเป็นตัว weekday นะครับเราจะเห็นว่าทุกคนเนี่ยกลับมาจากการทำงานบางทีก็ทำงานกัน
ค่ะ
burnout เหน็ดเหนื่อยแล้วพอ feel มาถึงบ้านแล้วรู้สึกว่าถึงบ้านนะก็เลยจะมี material ที่เลือกใช้เนี่ยออกไปในเชิงของตัวสไตล์ที่มีสีเข้มนิดนึงนะครับออก dark tone เพราะเราพบว่า
อืม
material พวกนี้พอเข้ามารู้สึกว่ามันรู้สึกว่าตัดขาด ไม่ได้รู้สึกสว่างจ้าจนเกินไปนะครับแต่ขณะเดียวกันก็ยังมีแสงธรรมชาติเข้ามาแล้วก็จะมี
ค่ะ
accent มีจุดหมายตานะครับมี focal point เราจะเข้ามาเจอ
ค่ะ
mail room ใช่ไหมครับคุณพิมจะเห็นว่า mail room เนี่ยจะมีการไฮไลท์แสงสว่างให้รู้สึกว่า
ค่ะ
นี่มันคือตำแหน่งของ mail room แล้วก็จะมีในเรื่องของตัว feature tree นะครับที่อยู่เป็น sculpture แล้วกันครับประติมากรรม
สวยมากเลยนะ sculpture ตรงกลาง
ห้อยลงมานะครับเราจะรู้สึกว่าอ๋อเนี่ยเป็นบริเวณตัว พื้นที่โถงเล็กๆเวลาก่อนเข้าบ้านนะครับแล้วก็พอเรามาดูที่ mailbox เนี่ยเราในด้านหลัง feature tree ตรงนั้นน่ะมันจะเต็มไปด้วยตัวหินเรียกว่าเป็น Platinum Sand Marble ครับ
ค่ะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่พิมมองว่ามันเป็นเอกลักษณ์ของโครงการนี้เลยนะคะคือ elevated lobby ทำออกมาแล้วมันแตกต่างมากจากคอนโดอื่นๆเลยอะก็เป็นเหมือนเป็น vertical line อะ
ใช่ไหมครับ
เป็นแบบเป็นเส้นซิกแซกที่พิมรู้สึกว่าเฮ้ยมันเก๋มากเลยนะเป็นแบบเป็นดีไซน์ที่สวยมากๆเลยแล้วก็พิมก็มั่นใจว่ามันต้องมีฟังก์ชันที่ซ่อนอยู่ในนั้นแน่นอน
ใช่ครับคุณพิมพ์ฟังก์ชันที่ซ่อนอยู่ชั้นแรกเนี่ยมันจะเป็นชั้นในส่วนของตัวเหมือนกับห้องรับแขกขนาดเล็กเป็นหน้าตาก่อนนะครับในชั้นที่1คือเดินผ่าน
อื ม
step บันไดที่คุณพิมพ์เห็นข้างหน้าจะเป็นสวนใช่ไหมครับตรงนั้นก็คือเป็นเจอกับตัว
ค่ะ
คล้ายๆลักษณะของ Starlight Foyer อย่างเงี้ยนะครับก็จะมีตัว
อืมค่ะ
chandelier ขนาดใหญ่อยู่นะครับ ประกอบกับหินประติมากรรมนะครับที่สวยมากๆนะครับแล้วก็พอมันเป็นห้องนั้นเสร็จเนี่ยครับพื้นที่หลายส่วนมันจะเป็น
อืม
combine กันระหว่างตัว Quiet Zone ครับบางคนต้องการทำงานในห้องประชุมอยู่ 2 ห้องสามารถจองได้ครับหรือบางคนต้องการคุยกับแขกเป็นส่วนตัว
อืม
มันก็จะมี
ค่ะ
floating lobby ก่อนที่จะไปถึง elevated เนี่ยหรือบางคนอยากจะชวนเพื่อนมาดูหนัง มาคุยกัน chit chat mingle กันมีปาร์ตี้ด้วยกัน เพราะฉะนั้นคำว่า privacy ในการดีไซน์โซนนิ่งต่างๆ ห้องต่างๆเนี่ยเราจะถูกบรรจุลงไว้ในการออกแบบห้องแต่ละห้องครับ นี่ก็คือที่มาที่ไป อันนี้คือเฉพาะชั้น ground แต่พอชั้นบนเนี่ยครับบริเวณที่เรานั่งอยู่ตรงนี้ก็คือตัว Sky Lounge นะครับหรือว่าตัว Library นะครับ
สวยมาก
ตัวนี้ก็เป็นพื้นที่ที่เราเหมือนกับว่าจำลองว่าถ้าเรามา
ค่ะ
chit chat อาจจะสามารถ้นั่งแล้วก็ทอดสายตามองมุมมองตึกสวยๆ
โอ
บริเวณย่านเอกมัยได้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็บางคนที่ต้องการ พักผ่อนหรือ recharge จริงๆ ที่นี่เรามี World Class Spa อยู่ด้วยนะครับ
โอ
เป็นระบบตัวไอออนนะครับ
้
เป็นตัวประจุที่มันดีต่อผิว โดยเฉพาะคุณผู้หญิงอย่างคุณพิมพ์
โอ้
หรือว่านะครับเพื่อนๆนะครับเราชวนเพื่อนมานะครับ
ดีมากเลยชอบมาก
มาที่นี่ได้เรารู้สึกว่าเราไม่ต้องไปสปาที่ไหน มาสปาที่ตัว Rhythm Ekkamai Estate ก็ได้นะครับ
อ
หรือว่าเราก็มีฟิตเนสที่อยู่ข้างๆต่อไปนะครับ
ืม
จะเป็นฟิตเนสที่เป็นเครื่องออนไลน์ ที่เราคัดสรรมาจริงๆครับ คือเป็น Technogym ทั้งหมดเลยนะครับ
อ
เพราะฉะนั้นืมันจะให้ประสบการณ์ในการออกกำลังกายที่เป็นลักษณะของมีควบคู่กับการทำ
ม
virtual หรือมองวิวสวยๆไปด้วยกันครับ
ค่ะก็ถ้าเกิดจะเป็นบ้านนะพิมก็ต้องเรียกว่าเป็นบ้านที่ไม่อยากออกไปไหนเลยนะคะเพราะมีครบทุกอย่างแล้วไม่ว่าจะเป็น facility ทุกอย่างที่มันครบถ้วนมากๆไม่ว่าจะเป็นการออกแบบที่สวยมากๆเลยถ้าจะเรียกว่าเป็นบ้านที่ feel like home ก็ต้องเป็นบ้านที่พิมไม่อยากออกจากบ้านเลยนะคะเพราะว่ามีครบทุกอย่างมากจริงๆ ค่ะอันนี้คือขอแบบว่าเหมือนคอมเมนต์ส่วนตัวแล้วกันเนาะเพราะว่าแบบเหมือนกับอันนี้เป็นความประทับใจแรกที่เวลาเข้ามาในล็อบบี้แล้วกันค่ะเพราะว่าพิมมาด้วยฐานะคนที่อยู่ใช้ชีวิตอยู่ในคอนโดเหมือนกันอะไรเนี้ยค่ะก็คือพิมจะเข้าใจคำว่า
ครับ
luxury ของคุณชอนเลยเพราะว่าบางที luxury สำหรับพิมมันคือไลฟ์สไตล์หรือว่าการใช้ชีวิตคือบางทีเราต้องการใช้ชีวิตที่มันมีความสบายแล้วก็มีความที่อำนวยความสะดวกตัวเราในการไลฟ์สไตล์ของเราเองอะค่ะบางทีเราไม่ได้ต้องการโถงล็อบบี้ที่มันแบบโหตะโกนความหรูหราความแบบอลังการซึ่งบางทีเวลาเราเข้าบ้านมาเราต้องการความรู้สึกถึงความอยู่บ้านแต่ว่าความหรูหราของการตกแต่งมันจะทำให้เรารู้สึกเองว่าอันเนี้ยคือความ luxury แต่ว่าบางทีอะนึกออกไหมคุณชอนบางทีเราอยู่คอนโดเราเข้ามาแบบในห้องล็อบบี้ที่มันแบบใหญ่มากแล้วบางทีเราเขินนะคือบางทีเราแบบแต่งใส่ชุดอยู่บ้านหรืออะไรที่เราไม่ได้แต่งตัวเต็มแล้วเราลงมารับอาหารหรืออะไรอย่างเงี้ยคือบางทีถ้าเกิดล็อบบี้บางทีมันตะโกนถึงความแบบยิ่งใหญ่เกินไปอ่ะมันจะไม่ให้ความรู้สึกอยู่บ้านเราจะมีความเขินเหมือนเราอยู่แบบเดินลงมาล็อบบี้โรงแรมอะไรอย่างเงี้ยแต่พิมรู้สึกว่าล็อบบี้ของคอนโดโครงการนี้ค่ะตอบโจทย์ของความว่าบ้านมากๆเลยเพราะว่าทำให้พิมรู้สึกสบายเวลาเดินเข้ามาหรือแม้กระทั่งว่าถ้าเกิดพิมอยู่ข้างบนแล้วพิมเดินลงมาพิมก็ยังไม่รู้สึกเขินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะจากที่ฟังคุณชอนเล่ามาเนี่ยพิมรู้สึกเลยว่าถึงความตั้งใจแล้วก็ถึงความภูมิใจของคุณชอนในการที่จะดีไซน์ผลงานออกมาอันนี้จริงๆนะคะพิมก็ขอบคุณคุณชอนมากๆเลยวันนี้ที่สละเวลามาให้ข้อมูลกับพิมนะคะแล้วก็
ครับ ครับ ครับผม
ขอออกปากชมเลยว่าพิมชอบการตีโจทย์คำว่า feel like home ของคุณชอนมากๆเลยเพราะพิมรู้สึกว่าในฐานะที่คนอยู่คอนโดแบบนี้คือ feel like home สำหรับพิมมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณพิมพ์มากนะครับเพราะว่าเป็นกำลังใจให้กับทีม
ค่ะ
AP มากว่าการทำงานโครงการนี้มันร่วมกันเป็นทีมเวิร์กหลายทีมครับไม่ว่าจะเป็นทีมการตลาดการขายแล้วก็ทีม PD นะครับที่ทำงานร่วมกันมาแล้วก็รวมถึงทีมก่อสร้างด้วยนะครับทุกๆทีมเลยสามารถทำบรรยากาศให้เป็น
ค่ะ
Feel Like Home ได้เป็นแบบนี้นะครับ
ค่ะค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณชอนมากๆเลยค่ะ
ครับยังไงขอบคุณมากเลยนะครับ ใช่ครับขอบคุณครับ
ค่ะแต่ว่าเรายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของห้องพักกันค่ะ และตอนนี้นะคะพี่มาอยู่ในส่วนของห้องพักอาศัยแล้วค่ะแล้วคนที่จะมาให้ข้อมูลของพิมวันนี้ก็คือคุณบูมนะคะเป็นเซลล์ของโครงการ
ใช่ครับผม
Rhythm Ekkamai Estate ค่ะ
ครับผมก็สวัสดีครับบูมนะครับ Rhythm Ekkamai Estate ครับผม
ค่ะก็อันนี้เป็น type ของ two bedroom ใช่ไหมคะคุณบูม
ใช่ครับผมอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวห้องไซส์ 85.5 ตารางเมตรครับผม2ห้องนอน2ห้องน้ำ
ค่ะอันนี้คือมีการแบ่ง layout ยังไงบ้างคะสำหรับห้องนี้
ใช่ ก็สำหรับห้องนี้นะครับผมก็จะเป็นรูปแบบ2ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับโดยการแบ่ง layout เนี่ยเราก็จะมีในส่วนของตัว master นะครับซึ่ง master เนี่ยเราก็จะมีตัวห้องน้ำอยู่ในตัวนะครับห้องนอนเลยแล้วก็ส่วนตัว living area ของเราเนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่าเป็น unique corner ซึ่งจะสามารถ take view เมืองได้เลยนะครับสำหรับมุมนี้เองก็จะได้วิวเมืองทองหล่อด้วย
สวยมากๆเลยนะคะเพราะว่าแบบเป็น่กระจกแบบทั้งแบบเป็นมุมขอบของแบบตึกเลยสวยมาก
ใช ถูกต้องครับผมเพราะว่าตรงนี้วิวก็เขาเรียกว่าได้วิวเปิดนะครับผมสามแบบ180องศาเลยนะครับเป็น unique corner
ๆค่ะก็แล้วก็ในส่วนของ ครัวล่ะคะอันนี้คือเข้ามาเนี่ยจะเจอในส่วนของครัวก่อนเลยเนาะ
ใช่ครับผมก็สำหรับตัวโครงการเองนะครับเราขายเป็นรูปแบบ fully fitted นะครับเราก็จะมีในส่วนของชุดครัวให้นะครับซึ่งชุดครัวเองเราก็จะมีในส่วนของพวกเตาไฟฟ้านะครับผู้ดูดอากาศแล้วก็พวกไมโครเวฟ
อืม
built-in นะครับผมแล้วก็รวมถึงพวก
อ๋อ
island นะครับตรง island นี้เราก็มีให้ด้วย
อ่าก็จะแบบถ้าเกิดสมมติมาเนี่ยมันก็จะมีตรงนี้มาให้แล้วหมดแล้วเลยนะคะไม่ต้องมาทำเพิ่มอะไรอย่างนี้
ครับผม ถูกต้องครับ ใช่
อ่า เราไปดูในส่วนของห้องพักกันดีกว่าค่ะอันนี้คือห้องนอนใหญ่จะเป็นห้องนี้ใช่ไหมคะโอเคเราไปดูในห้องนอนดีกว่าค่ะ
ห้อง master อยู่ด้านนี้ครับผม
มาดูในส่วนของ Master Bedroom ดีกว่า เข้ามาก็ชอบมากเลยนะคะในส่วนของห้องน้ำพิมพ์ชอบแบบว่าเป็นกระจก sexy bath อย่างนี้มาก
ใช่ เพราะเวลาเราใช้เราจะไม่รู้สึกอึดอัดด้วยครับผม เราสามารถ
ใช่ใช่
take view ได้ด้วย
ใช่เพราะว่าถ้าเกิดมันไม่ใช่กระจกแบบนี้มันก็จะอึดอัดเหมือนกันนะเพราะว่ามันก็จะเป็นมุมเหมือนเป็นมุมกำแพงใหญ่ๆตรงนี้เล่ย
ใช ครับผม ไม่งั้นปุ๊บเวลาแทนที่เราจะได้แช่น้ำแล้วเราสามารถอย่างห้องนี้เองเรา take view ได้ อ่า
ค่ะก็ถือว่าเป็นห้องนอนที่ขนาดแบบพอแบบพอประมาณเนาะใช่ไม่ได้ใหญ่ไปและเล็กไป
ใช่ครับผม ใช่แล้วเราสามารถเป็นเขาเรียกว่าบิวเป็นตู้เสื้อผ้า walk in closet มุมบริเวณด้านนี้ได้ด้วยเหมือนกัน
อ๋อใช่ก็ได้คนได้ส่วนของตู้เสื้อผ้าที่ค่อนข้างใหญ่มากด้วยนะคะแล้วก็ในส่วนของห้องน้ำเนี่ยก็ใหญ่มากพอสมควรเลยแล้วก็อย่างที่บอกก็คือข้อดีมันก็จะเป็นกระจกมุมนี้ด้วยเวลาแช่น้ำอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะ take view ด้านนอกได้ด้วยในเวลาเดียวกันค่ะ
ถูกต้อง ใช่ครับผมแล้วก็แยกโซนครับผมมีโซน bathtub กับโซน shower
อืมแล้วก็อีกส่วนหนึ่งอะที่พิมรู้สึกว่าจำเป็นมากๆสำหรับผู้พักอาศัยนะคะก็คือในส่วนของตรงข้างหน้านี้เลยเมื่อกี้คุณบูมได้มีการเกริ่นกับพิมไปคร่าวๆแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะ
ใช่
ส่วนในห้องนี้ที่พิมพ์บอกเลยว่าเป็นส่วนที่พิมพ์อะชอบมากและพิมพ์รู้สึกว่ามัน useful มากๆเลยก็คืออันนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นระเบียงได้ไหมคะคุณ
ถูกต้องครับจริงๆมันเป็นระเบียงแบบ Double Skin นะครับผมก็เหมือนสามารถเพิ่มพื้นที่ใช้สอยได้นะครับหรือว่าจะทำเหมือนเป็นห้องอเนกประสงค์เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งห้องเหมือนเป็นห้องซักล้างนะครับผมหรือว่าเป็นห้องแบบ
ค่ะ
storage อย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน
อาจจะเป็นห้องเก็บของหรือว่าใครที่แบบว่าอยากจะใส่แบบเครื่องซักผ้าเครื่องอบผ้าหรือแม้กระทั่งว่าใครที่ผู้หญิงนะคะเสื้อผ้าที่แบบบางทีมันกองออกมาจากตู้อะไรอย่างเงี้ยอยากที่จะเอามาซ่อนหรือเอามาเก็บก็เอามาเก็บได้ในห้องนี้เหมือนกันนะคะแล้วก็ข้อดีมากๆเลยของห้องนี้นะคะก็คือเวลาเราจะตากผ้าเนี่ยเราก็แค่เปิดหน้าต่างก็ได้เนาะก็คือเราก็จะตากผ้าได้รับแดดได้นะคะแต่ว่าวันไหนเราไม่อยากที่จะตากผ้าเราก็ปิดนะคะแล้วก็ใช้สอยห้องนี้ได้อยู่
ใช่ ถูกต้องครับผม ถูกต้องก็เป็นห้องอเนกประสงค์ไป
ดีมากๆเลยค่ะ
ครับ
แล้วเราไปดูในห้องรับแขกที่คุณบูมบอกนะคะว่าวิว 180 องศาค่ะ สวยมากๆ และนี่นะคะคือ living room ที่วิวสวยมากๆ เพราะว่าเห็นเมืองเห็นแบบวิวเมืองเต็มๆเลยนะคะ 180 องศาเลยทำให้ห้องเนี่ยมันมีความโปร่งและไม่รู้สึกอึดอัดด้วยเนาะในส่วนนี้
ถูกต้องครับ ใช่ครับผมเพราะว่าอย่างช่วงเนี้ยครับอย่างมุมด้านนี้เองเวลาเรา take view ไปครับมันจะเป็นฝั่ง city view เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณพิมพ์ก็จะได้เห็นเขาเรียกว่าเป็นตึกไฟสวยๆช่วงกลางคืนฝั่งทองหล่อ
ค่ะดีมากๆเลยเพราะว่าบางทีแบบว่าเรานั่งแบบพักผ่อนหย่อนใจอะไรเงี้ยเนาะบางทีอาจจะเอาทีวีมาตั้งตรงนี้ก็ได้เนาะก็จะเห็นทั้งวิวดูทีวีก็ได้แบบเป็นมุมที่ยังรู้สึกว่าเหมาะมากๆเลยบางทีเราเหนื่อยล้าจากการทำงานมาแล้วตรงเนี้ยนั่งพักผ่อนแล้วฟินมากๆค่ะ
ใช่ครับ ใช่เลยครับผม
ค่ะแล้วก็มีอีกห้องนอนหนึ่งด้วยใช่ไหมคะอาจจะแบ่บเป็นห้องนอนของลูกของเด็กอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช ใช่เป็นห้องนอนที่สองถูกต้องครับผม
ค่ะเราเข้าไปดูกันดีกว่าในส่วนของห้องนอนเล็กนะคะอันเนี้ยก็จะเป็นห้องนอนลูกหรือห้องนอนใครก็ได้อะไรอย่างเงี้ยก็จะมีพื้นที่ที่มันค่อนข้างจะเล็กกว่าห้อง
ใช่ครับ
master นิดหน่อยนะคะ
ถูกต้องครับผมก็เหมือนเป็นห้องรับรองแขกอะไรอย่างงี้ก็ได้ครับเผื่อเพื่อนมาหาบ่อยหรือว่าเราจะอยู่เป็น
ค่ะแต่ว่า ค่ะ
Family Size ก็ห้องน้องห้องเด็กห้องลูกอะไรอย่างงี้
ค่ะแต่ว่าข้อดีก็คือได้กระจกเต็มบานนะจ๊ะในห้องนี้สาวๆที่แต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยก็จะได้กระจกเต็มบาน
ใช่ ใช่สามารถวิวได้ครับตรงนี้ติดตั้งเพิ่มเผื่อเวลาแบบเช็ค
ใช่
การแต่งตัวก่อนออกจากบ้าน
ค่ะแล้วก็ ห้องน้ำก็คือจะแชร์กับในส่วนของ
ห้องนั่งเล่น
ห้อง living room ห้อง living room นะคะก็จะใช้ด้วยกันได้เลยค่ะเดี๋ยวเราไปดูในห้องอีก
ใช่ครับ
type หนึ่งกันดีกว่าค่ะ เมื่อกี้นะคะเราได้เห็น two bed ไปแล้วตอนนี้พิมพ์อยู่ที่ห้อง one bed แล้วนะคะ ห้อง one bed เนี่ยมีการแบ่ง layout ยังไงบ้างคะคุณบูม
ได้ครับผมก็สำหรับห้องนี้นะครับเป็นไซส์ขนาด 40 ตารางเมตรเป็น one bed plus
One bed plus
ใช่ครับผมซึ่งอย่างห้องคุณสมบัติพิเศษของห้องนี้เองนะครับของเรามีเขาเรียกว่าเป็นห้องอเนกประสงค์นะครับจะมีเป็นเหมือนเป็นบานสไลด์กั้นนะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นห้องฟังก์ชันเผื่อบางท่านแบบมีเพื่อนมาหาเราสามารถปรับเป็นห้องนอนที่ 2 ได้
อ๋อ
หรือว่าจะทำเป็นเขาเรียกว่าเป็นห้องทำงานก็ได้เช่นกัน
อ๋อเป็นห้องที่แบบว่าเราจะปรับเปลี่ยนไปทำอะไรก็ได้นะบางทีแบบว่าอยากจะที่จะเป็นแบบว่าวางโต๊ะทำงานหรือว่าจริงๆอะพิมพ์มองไปอะส่วนนั้นก็เป็น walk in closet ได้เหมือนกันนะ
ได้เหมือนกันใช่ครับ
คือสมมุติว่ามันเป็นแบบพื้นที่ที่เราจะปรับใช้ยังไงก็ได้เลยเนาะเป็นห้อง multi function อย่างที่คุณบูมว่าจริงๆแล้วก็ส่วนของห้องนอนล่ะคะ
ตัวห้องนอนนะครับผมอย่างห้องนี้เองนะครับจะได้เป็นเขาเรียกว่า double skin เหมือนกันนะครับก็สามารถเพิ่มพื้นที่ใช้สอยของตัวห้องนอนได้นะครับผมรวมไปถึงตัวห้องน้ำนะครับห้องน้ำมันจะเป็น double access สามารถเข้าได้2ทางจากทางห้องนอนแล้วก็ตัวห้องนั่งเล่นได้เช่นกันครับ
อ๋อค่ะจริงๆแล้วว่าห้องขนาดเนี่ยค่อนข้างเล็กนะคะแต่ว่าพอมันแบบแบ่งพื้นที่แล้วเนี่ยก็คือใช้สอยได้มากพอสมควรเลยนะคะเพราะว่าเหมือนแบ่งพื้นที่ได้ดีมากๆเลยแล้วก็มีครัวมาให้ด้วยอันนี้ก็คือมาให้เอามาให้เลย
ถูกต้องครับผม ถูกต้อง มาให้กับตัวห้องเลยใช่ครับผม
ก็คือจะมีแบบฝั่งของครัวนี่นะคะแล้วก็อันนี้ก็คือใส่พวกแบบว่าเครื่อง
เครื่องซักผ้าได้
ซักล้างได้
ใช่ครับ
การที่โครงการใช้พื้นไม้ มันให้ความรู้สึกที่เหมือนบ้านจริงๆ ทั้ง Mood and Tone และ Texture สัมผัสได้เลยว่านอกจากที่นี่จะใช้พื้นไม้ที่มีคุณภาพแล้ว สิ่งที่โครงการต้องการจะสื่อออกมานั้น ก็คือความรู้สึกที่เหมือนบ้านตามคอนเซปต์ Feel Like Home
ค่ะก็ถือว่าเป็นห้องที่เหมือนจัดสรรพื้นที่ได้ดีมากๆเลยนะคะก็สำหรับวันนี้ก็ได้ข้อมูลมามากพอสมควรแล้วนะคะสำหรับแบบ ในส่วนของที่พักอาศัยนะคะก็ต้องขอบคุณคุณบูมมากๆเลยนะคะที่มาให้ข้อมูลในวันนี้เป็นยังไงบ้างคะกับโครงการ
ยินดีมากครับคุณพิมพ์
RHYTHM Ekkamai Estate ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นโครงการที่ให้ความสำคัญในเรื่องของลูกบ้านส่วนกลางแล้วก็ห้องพักมากๆเลยนะคะใครที่กำลังหาคอนโดสไตล์นี้อยู่เนี่ยพิมพ์บอกเลยนะว่าต้องรีบจองสำหรับคลิปหน้านะคะพิมจะพาไปดูโครงการไหนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะแล้วก็เจอกันในคลิปหน้ากับรายการ Design Matter ค่ะ